เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดตราดครับ หลายคนคงนึกถึงเกาะต่างๆ ที่อยู่รายล้อมรอบหมู่เกาะช้าง แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่ขึ้นชื่อ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศ สไตล์ low carbon กับการเปิดมุมมองใหม่ ได้สัมผัสการท่องเที่ยวอย่างรู้คุณค่า รักโลก รักทะเล รักสิ่งแวดล้อม และที่นี่คือเกาะช้าง ต้นแบบ low carbon สู่การท่องเที่ยวยั่งยืนครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม การพัฒนาการท่องเที่ยวบนหมู่เกาะช้างจังหวัดตราดแห่งนี้นะครับแบบไร้ทิศไร้ทางในอดีต บวกกับการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะครับรวมไปถึงสถานประกอบการต่างๆ ทั้งโรงแรมและก็รีสอร์ทครับส่งผลกระทบโดยตรงนะครับต่อระบบนิเวศ ทั้งทางบก และก็ทางทะเลอีกด้วยครับการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะครับตลอดจนการใช้พลังงาน และก็การกำจัดของเสียที่มีปริมาณสูงขึ้นครับแน่นอนครับว่ามันส่งผลกระทบทางลบโดยตรงต่อภาคการท่องเที่ยวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ และแน่นอนครับว่าในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ครับซึ่งทุกคนจะต้องประทับใจกับการท่องเที่ยวที่ทุกคนจะมีส่วนร่วมในการลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับติดตามได้ในรายการ Hello APEC วันนี้ครับ
ตราดเมืองเกาะครึ่งร้อย จังหวัดปลายสุดภาคตะวันออกของประเทศไทย อีกหนึ่งจุดหมายของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ที่ต่างพากันมาซึมซับบรรยากาศของท้องทะเลสีครามสดใส ไม่เพียงแต่มีเกาะชื่อดังอย่างเกาะช้าง ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต ที่สำคัญที่นี่เป็นต้นแบบของการท่องเที่ยวแบบ low carbon หรือ low carbon tourism กับการท่องเที่ยวสีเขียว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
แจ้ครับสำหรับการท่องเที่ยวบนเกาะช้างในปัจจุบันนี้หลังโควิดเนี่ยมันมีรูปแบบการท่องเที่ยวแบบไหนบ้างครับเนี่ย
ที่เกาะช้างจะมีการท่องเที่ยวแบบ2โซนนะครับก็คือโซนของเกาะช้างกับเกาะช้างใต้
ครับ
นะครับของเกาะช้างก็จะเป็นหาดเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทนะครับ
อืม
ส่วนด้านของเกาะช้างใต้เนี่ยจะเป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ ก็จะมี บ้านโฮมสเตย์นะครับ มีอาหารทะเลสดๆจากทะเลแล้วก็
ครับ
มีสะพานชมป่าชายเลนมีเรือคายัก
อืม
SUP board เรือแจว เดินป่าชมนกเงือก
ครับผม
นะครับและกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ครับ
ทุกวันนี้ ต้องบอกว่าโลกให้ความสำคัญในเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกหรือว่าก๊าซคาร์บอน
ครับ
เรามีแนวทางการท่องเที่ยวชุมชนลดคาร์บอนของเกาะช้างที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ที่นี่เราทำมาประมาณ15ปีนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนที่ low carbon นะครับเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยนโยบายของเกาะช้างใต้เนี่ย
ครับ
คือการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับเราก็ทำกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยอย่างเช่นรวมกลุ่มกันทำเรือคายักเรือแจวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็เดินป่าชายเลนมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเศษวัสดุเหลือใช้ก็มี
อืม
ก็มันเป็นวิถีชีวิตของชุมชนอยู่แล้วด้วย แล้วก็ชาวบ้านก็มีทักษะ ในการแจวเรือ เพราะ คนในพื้นที่ที่อยู่เนี่ยคือเขาทำอาชีพประมง แล้วสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางของชาวบ้านเนี่ยใช้เรือสัญจรไปมาหาสู่กัน เราก็เลยมาประยุกต์มาทำการท่องเที่ยว แล้วมันมีการล้อประวัติศาสตร์นิดนึง คือสมัยรัชกาลที่5เนี่ยท่านเคยเสด็จมาที่สลักคอกเนี่ยชาวบ้านไปเชิญชวนมาเหยียบพระบาทเนี่ยโดยมาทางเรือใบแล้วมันมี เรือใช้เรือแจวหรือเรือมาดสมัยโบราณเนี่ยเข้ามาเลยทำท่องเที่ยวแบบตามรอยของพระเจ้าหลวงสำหรับรางวัลลูกโลกสีเขียวที่ได้มาเนี่ย คือ มีการรวมกลุ่มของสมาชิก แล้วก็ผู้นำชาวบ้านเนี่ย ให้ความร่วมมือกันทำพัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนเข้มแข็งชุมชนที่สะอาดแล้วก็ชุมชนที่อนุรักษ์ทรัพยากรความภูมิใจคือชาวบ้านเนี่ยมีน้ำหนึ่งน้ำเดียวในการร่วมมือกันเพราะว่าจะทำคนเดียวเนี่ยทำไม่ได้ กว่าจะได้มาเนี่ยเรามีประเมินหลายครั้ง ซึ่งชาวบ้านก็ให้ความร่วมมืออย่างดีก็ภูมิใจครับภูมิใจทีนี้ก็ต้องรักษาคุณงามความดีของที่เราเคยทำไว้เนี่ย ปลูกฝังเมื่อรุ่นหลังๆต่อไปครับผม
การเที่ยวแบบนั่งเรือแบบนี้เราตั้งใจให้นักท่องเที่ยวเห็นอะไรบ้างครับในการท่องเที่ยวแบบนี้
เป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน
ครับ
คือไม่ทำลายธรรมชาติเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยที่ไม่ใช้พวกน้ำมันเชื้อเพลิงหรือเครื่องยนต์ แล้วก็เป็นการรวมกลุ่มกันของคนในชุมชน ก็คือในหมู่บ้านสลักคอกตรงเนี้ย เข้าหุ้นกัน
ครับ
ทุกครัวเรือนเลย
โอ
เป็นหุ้นกันหมดเลย
้
ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น จุดศูนย์รวมของคนสลักคอก ตรงที่ว่าในเมื่อเราหุ้นกันหมดเนี่ย ในเรื่องของการดูแลรักษาหมู่บ้านและลำคลองเราก็ต้องดูแลร่วมกัน เพราะมันเหมือนหม้อข้าวหม้อเดียวกัน
ครับ
ครับแล้วก็ถึงปีก็มีการปันผล
อืม
จากหุ้นจากเรือแจวตัวนี้
ส่วนตัวผมเนี่ย เคยมาเกาะช้างครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่รู้เลยว่าในส่วนของเกาะช้างเนี่ยเราจะเป็นนึกถึงเกาะนึกถึงทะเลหรือว่านึกถึงการท่องเที่ยว
ครับ หาด <laughs>
ในรูปแบบบันเทิงอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ทันนึกว่ามีการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์แบบนี้ด้วย
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่
ครับ
รักโลก
ครับ
แล้วก็ผมว่ามันได้ความรู้สึกอีกแบบ
ครับ
การเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศส่งผลให้โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น ทำให้สภาพภูมิอากาศบนโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงส่งผลกระทบทางลบโดยตรงต่อภาคการท่องเที่ยว การจัดการการท่องเที่ยวเพื่อพัฒนาให้พื้นที่หมู่เกาะช้างและพื้นที่เชื่อมโยงเป็นต้นแบบของการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งส่งเสริมการใช้พลังงานและการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพในภาคการท่องเที่ยวแบบลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ
นี่ที่ไหนครับพี่แจ้
อันนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านรักกะลานะเป็นผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว
อืมครับ
อันนี้น้องก้อยนะครับ
สวัสดีครับพี่ก้อยครับ
เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านรักกะลาแล้วก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเกาะช้างใต้ด้วย
อ๋อ โอ้โฮพี่ก้อยครับที่นี่กะลาเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้สร้างมากี่ปีแล้วครับในส่วนของบ้านรักกะลาแห่งนี้
ปีนี้ก็ปีที่17แล้วค่ะ
ปีที่17แล้วเหรอครับ จุดเริ่มต้นเราทำไมเราถึงคิดเอากะลามะพร้าวมาสร้างเป็น product ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับ
ค่ะ อันนี้เล่าประวัติของกลุ่มรักกะลานิดนึงนะคะ เพราะว่ากะลาของเราชุมชนของเรามีเยอะมาก
ครับ
ชุมชนใช้โดยที่ว่าเอาไปทิ้งตามถังขยะ
อืม
เราก็เลยรวมตัวกับชุมชนของเราคิดทำยังไงให้แปรรูปจาก ขยะให้มาเพิ่มมูลค่าให้กับคนในชุมชนได้ ปกติถ้าอันนี้กะลามะพร้าวน้ำหอมเนาะพอถ้ามันแก่จัดแล้วทุกคนก็จะเอาไปเผาทิ้งเรากลัวว่าเผาทิ้งมันก็ทำให้โลกร้อนแล้วก็ไปขอเก็บตามสวนมาเลยคนไหนถ้าไปเก็บเราก็จะจ้างเป็นให้ไปเก็บเป็นวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ นี่เรียกได้ว่าใช้
ใช้ทุกส่วน
ทุกส่วนของกะลาเลยนะครับ
เศษเล็กเศษน้อยเรายังเก็บไปทำเป็นม่านมูลี่ได้อีกนะคะ
อ๋อ
อันนี้เขาแบ่งเป็นชิ้นก็คือคนนี้ไปทำหูมา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ฮะ2 บาท5 บาทอย่างเงี้ยคนนี้ไปทำขามา
ครับ
คนนี้ไปทำจมูกมาแล้วก็เอามาประกอบที่เดียวกัน
ใช่ใช่
ครับทำหู
อืม
ก็ให้ราคาเป็นชิ้นอย่างเงี้ยครับอยู่บ้านก็ทำได้แล้วก็เอามาส่ง
ค่ะ
อ๋อส่วนอันนี้เป็นกระทงกะล
กระทงกะลา
ทง
กระทงสายของนายก
า กระทงสายของนายกเล่าให้ฟังหน่อยครับ
แต่ละปีเนี่ยนะครับของเราจะจัดประเพณีกระทงสายของเกาะช้าง้ใต้
โอ
ค่ะ
จัดเป็น10 ครั้งแล้วครับ
ครับ
ก็คือเหตุผล คือลดโลกร้อนกระทงที่ลอยไปเนี่ยเป็นกะลา
อืม ครับ
ตามปีพศอย่างพศนี้ถ้าจะจัดก็ 2565 ใบ
ครับ
โดย ชาวบ้านและผู้ร่วมงานเนี่ยไม่ต้องเอากระทงมาเพราะกระทงเนี่ยก็คือเศษขยะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นกระทงจากกะลามะพร้าวที่เราลอยไปเป็นสายเป็นกระทงสายในทะเลที่เดียวและที่แรกของประเทศไทย
อืม
ก็ไปช่วยกันลอยนะครับกระทงตัวนี้พอดับไปแล้วเนี่ยจมไปในน้ำก็เป็นบ้านปูบ้านปลาอีกแล้วก็ไม่เป็นเศษขยะ
ค่ะ
ครับ
เราก็จัดกันมา10 ปีได้แล้วครับ
โอ้โฮนี่เ
โดยใช้กะลามะพร้าว
ใช่
ป็นที่แรกที่เดียวในประเทศไทยด้วย
ใช่
ครับ
จากความคิดที่จะช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติและก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยช่วยกันผลิต
ใช่ครับ
เจ้ากระทงที่มันไม่ทำลายแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นใบตองเป็นขนมปังก็ยังคงเป็น
ครับ
เป็น
เรื่องของปัญหาที่
ใช่
ครับ
สร้างต่อสิ่งแวดล้อมแต่ว่าอันนี้กลับกลายเป็นว่าพอลงไปสู่ใต้ท้องทะเลแล้วกลายเป็นบ้านปูบ้านปลาได้อีก
ใช่
ใช่ครับมันเพิ่มทรัพยากรธรรมชาติได้คือ
โอ้โฮเป็นแนวความคิดที่ดีมาก
กะลาทุกใบที่จมไปเนี่ยถ้าเราไปเปิดดูนะครับในเนี้ยจะมีลูกปูลูกปลาเล็กๆ
ครับ
ใช่
เป็นแหล่งหลบซ่อนแหล่งอาศัยของเขาได้
ครับ
นะครับก็เลยได้ทั้ง รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพิ่มทรัพยากรแล้วก็เป็นงานประเพณีด้วยสวย
ผมว่า
งานจะออกมาสวยมาก
น่าจะเป็นประเพณีที่สามารถดึงดูดชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดีแล้วก็ถ้าเขาเห็นผมว่าเขาน่าจะรู้สึกดีกับแนวทางน่าจะเป็นต้นแบบของการรักษาสิ่งแวดล้อมในวันลอยกระทงได้ด้วยอีกต่างหาก
ต่างชาตินี่
ครับ
นะครับ
จะเห็นได้ว่าปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกลุ่มภาคบริการจะยังมีสัดส่วนค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และทุกคนจะต้องเอาใจใส่และควบคุมปริมาณการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆจากธุรกิจภาคบริการได้แก่ธุรกิจโรงแรมท่องเที่ยวอาหารรวมไปถึงธุรกิจด้านการดูแลสุขภาพและสุขภาวะที่เหมาะสมด้วย แนวคิดเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้หลายประเทศทั่วโลกพยายามปรับและมุ่งเน้นการประหยัดพลังงานมากขึ้น เลือกใช้พลังงานทดแทน และเกิดความตระหนักร่วมกัน ขณะเดียวกันก็เป็นผลดีต่อการรักษาสภาพแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนควบคู่กันไปด้วย
ก่อนหน้านี้ในเรื่องของโควิดนี่ทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยซบเซามาอย่างยาวนานแต่ว่าในปัจจุบันนี้ตอนนี้เริ่มมีการเปิดประเทศมากยิ่งขึ้นการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาเรามีการฟื้นฟูเรื่องของการท่องเที่ยวในเกาะช้างเนี่ยหลังยุคโควิดยังไงบ้างครับ
ครับช่วงที่เกิดโควิดปี 63-64 นะครับของเราก็แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแล้วเราก็ปิดตำบล
อืม ครับ
นะครับปิดเกาะเลยไม่รับนักท่องเที่ยวที่มาจากภายนอก
โอ้โฮ
อันนี้ก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้คนในพื้นที่ของเรา ติดเชื้อโควิดแล้วก็ป้องกันคนจากภายนอกนำเชื้อเข้ามานะครับการแพร่กระจายของเชื้อทั้งเจ้าบ้านและผู้มาเยือน ทีนี้พอหลังจากการท่องเที่ยวเนี่ย เราก็ ปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับเพื่อให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวตามบ้านโฮมสเตย์บ้านพักเขาก็มีการปรับปรุงทำความสะอาดด้วย
ครับ
ร้านอาหารต่างๆก็ ทำการปรับปรุงเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ในช่วงโควิดพวกเราก็ได้เหมือนได้หยุดพักธรรมชาติของเราด้วย
อืม ธรรมชาติก็ได้กลับมาฟื้นฟูอะไรที่มันเคยสูญเสียเสียหายมันก็มีเวลาของมันในการฟื้นฟูกลับมาด้วยเนาะครับ
นะครับ ครับ ใช่ใช่ครับเราก็เลยมองไปในแง่ดี
เกาะช้างใต้นี่นะครับ เราจะมีตั้งแต่โฮมสเตย์นะครับ ซึ่งมาเป็นวิถีชุมชนนะครับ มีการชาวประมงที่ออกไปหาปลาเช้าคุณมาคุณสามารถไปกับชาวประมง ไม่ว่าจะเป็นการหาปูหาปลาหากุ้งต่างๆ ซึ่งมันก็เป็นวิถีชุมชนของเขาอยู่แล้วนะครับ คุณช่วงบ่ายคุณออกทะเล ด้วยคำว่าแดดจ้านะครับ ออกทะเลอย่างสวยงาม ซึ่งคุณสามารถหาอาหารทะเลอร่อยๆที่นี่ทานได้แบบสดๆเลยครับ เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวจังหวัดตราดเนี่ยครับมีทั้งครบทุกรูปแบบ คุณสามารถมาเที่ยวฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวได้หมดนะครับฤดูหนาวบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดตราดเนี่ยนะครับ อากาศหนาวจะไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นคุณ สามารถมาดำน้ำมาเที่ยวดูปะการัง สามารถมาเที่ยวชมทะเล เที่ยวชมภูเขาได้ตลอดทั้งปีครับผมอยากเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้ามาดูวิถีชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทะเลนะครับ ทางภูเขา เราสามารถรับได้ทุกรูปแบบนะครับ โดยเฉพาะคุณที่พร้อมที่จะมาท่องเที่ยวแบบ slow life นะครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับเสมอครับ และสำคัญกว่านั้น ตอนนี้จังหวัดตราดเราเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ เราพยายามรณรงค์ให้เป็นสีเขียวทั้งจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะเกาะช้างเกาะหมากนะครับ เป็นเขต low carbon ทั้งสองที่นะครับ เรายินดีเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมจังหวัดตราดเราได้ครับผมครับ
ใครที่ยังไม่มีที่เที่ยวนะคะแล้วก็สนใจการท่องเที่ยวแบบ อนุรักษ์ธรรมชาติสลักคอกยินดีต้อนรับค่ะเพราะว่าเราถือว่า มันเป็นการท่องเที่ยวที่คุณก็ได้รับความสุขแล้วก็ความสงบชาวบ้านเราก็จะมีรายได้ส่วนหนึ่งที่มันหล่อเลี้ยงหมู่บ้านเราในช่วงสถานการณ์อย่างนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ในปัจจุบัน ประเทศไทยและอีกหลายประเทศที่เป็นเมืองท่องเที่ยวทั่วโลก ได้วางแนวทางการพัฒนาเมืองสู่การเป็นเมืองคาร์บอนต่ำหรือ Low Carbon City นับเป็นการสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ ในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย ยังจำเป็นต้องสร้างการรับรู้ทำความเข้าใจถึงปัญหาและผลกระทบ เพื่อให้เกิดการรักษาทรัพยากรท่องเที่ยว และแสวงหาแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้มากยิ่งขึ้น
ครับ
ที่นี่เรามีการบริหารจัดการดูแลในเรื่องของขยะยังไงบ้างครับ
ที่เกาะช้างนะครับก็จะมีที่พักร้านอาหารอยู่หลายแห่ง
ครับ
อันนี้เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของเกาะช้างใต้ครับร้านสลักเพชรซีฟู้ด ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยบ้านในน้ำ ของเกาะช้างใต้เนี่ยปัจจุบันก็มีอยู่300กว่าหลังคาเรือนครับเมื่อก่อนเราก็ปล่อยน้ำเสียโดยตรง
ครับ อืมก็ลงทะเลเลย
ลงทะเลเลย ครับ ส่วนขยะเราก็เก็บ ใส่ถังแล้วก็เอาไปคัดแยกแต่ตัวที่เป็นปัญหาคือตัวน้ำเสีย
ครับ อืม
จากครัวเรือน จากห้องน้ำ
อืม
นะครับ จากน้ำใช้น้ำซักล้างต่างๆนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเราก็ปล่อยลงทะเลโดยตรง ซึ่งพอมันนานๆเข้าเนี่ยมันจะทำให้น้ำเสีย นะครับ
อืม
แล้วก็สัตว์น้ำก็อาจจะลดลง
ครับ
อย่างร้านสลักเพชรซีฟู้ดนี้ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของการกำจัดบำบัดน้ำเสีย
ครับ
นะครับโดยน้ำนำน้ำซักล้างน้ำในห้องน้ำ น้ำในครัวนะครับ
อืม
ลงในบ่อบำบัด นะครับก่อนที่จะลงสู่ธรรมชาติเนี่ย
ครับ
ก็คือมีการบำบัดหลายขั้นตอนรวมถึง การอัดอากาศการเติมจุลินทรีย์ต่างๆการดักไขมันการตักไขมันขึ้นมาก่อน
อืม ครับ
กว่าที่น้ำจะไปสู่ธรรมชาติเนี่ยก็คือได้รับการบำบัดเป็นการรับผิดชอบต่อ ธรรมชาติ
อืม
นะครับในเรื่องของ นอกจากเราจะได้ลูกค้านะครับมีเศรษฐกิจที่ดีแล้วเราก็ต้องดูแลรักษาธรรมชาติไว้เพื่อเราจะได้
ครับ
อยู่กันแบบยาวนาน
การพัฒนาศักยภาพของบุคลากรและชุมชนมีความสำคัญในการสร้างจิตสำนึกรักและความรู้สึกหวงแหนการเป็นเจ้าของพื้นที่ผ่านกิจกรรมต่างๆการฝึกอบรมการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนหรือการใช้ถังหมักก๊าซชีวภาพในการจำกัดขยะอินทรีย์จากเศษอาหารนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเห็นเป็นรูปธรรมแล้วในวันนี้
ตอนนี้เราค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องของโมเดลธุรกิจ ที่เรียกว่า BCG โมเดลหรือว่าการพัฒนาธุรกิจแบบยั่งยืนก็มีทั้ง เศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียว
ครับ ครับ
เราเองในส่วนของผู้ที่ดูแลในพื้นที่ส่วนนี้เราให้ความสำคัญกับเรื่องของ BCG ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วของที่เนี่ยนะครับตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเนี่ยจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงโดยที่ชาวบ้านเองเขาไม่ได้รู้ตัว
ครับ
เนื่องจากทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ยมันมีมากอยู่แล้วนะครับตอนนี้ที่เราทำอยู่คือ1เพิ่มทรัพยากรให้มันมากขึ้นมีการรักษาป่าต้นน้ำถึงทะเลเลยนะครับคือเน้นในเรื่องทรัพยากร
ครับ
ในอนาคตเนี่ยอีก10 ปี 20 ปีก็อยากให้อยู่ เกาะช้างใต้ก็จะอยู่เป็นทรงนี้นะครับคือนักท่องเที่ยวมาเนี่ยสามารถมาชมธรรมชาติชมสีเขียวๆของธรรมชาติเราได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีทรัพยากรที่รองรับได้ตลอดไปครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึง ทุกๆคนเลยในเรื่องของการดูแลธรรมชาติของปัจจุบันนี้ครับ
ครับก็คือธรรมชาติเนี่ย เป็นแหล่งทรัพยากรที่ดีที่สุดบนโลกนี้นะครับก็คือ มีน้ำให้เราใช้ นะครับมีสัตว์น้ำสัตว์ทะเลต่างๆให้เราได้กิน
ครับ
นะครับแล้วก็มีอากาศดีๆให้เราได้หายใจกันเพราะนั้น
อืม
มันอยู่คู่กับเราอะตั้งแต่เกิดไปจนตายถ้า ไปทำลายมันก็เหมือนว่าทำลายตัวเราเองนะครับทำลายร่างกายตัวเราเองเพราะนั้นถ้าเราช่วยกันดูแลนะครับให้มันยั่งยืนถึงลูกถึงหลานก็
ครับ
จะทำให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นครับเช่นอีก2 วันเนี้ยเราก็จะจัด งานบวชป่าปลูกป่าสืบชะตาสายน้ำ
อืม ครับ
เป็นครั้งที่12นะครับอันนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์เป็นการสร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชนได้ อนุรักษ์ร่วมกัน
ครับ
นะครับโดยในงานเนี่ย มันก็จะมีกิจกรรมบวชป่า เพื่อให้เขาเห็นว่าป่าเราเนี่ยไม่ควรถูกทำลายอีก
ครับ
นะครับ แล้วก็สืบชะตาสายน้ำก็คือเป็นการขอเข้ามาสายน้ำที่เราเคยได้ทิ้งขยะไปทิ้งของเสียลงไปแต่พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยชาวบ้านเขาก็ ไม่ทิ้งลงไปอีกคนในชุมชน นะครับ แล้วก็ทำบ้านปลาเพื่อเพิ่มแหล่งทรัพยากรธรรมชาติอีกนะครับ
พี่แจ้ครับตลอดทางที่เดินมาตรงนี้ที่เห็นเป็นป่าชายเลนใหญ่แล้วก็ดูมีความสมบูรณ์เหลือเกินตรงนี้พื้นที่เท่าไหร่แล้วก็
ครับ
เรื่องราวความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับตรงแถบนี้
ตรงนี้เขาเรียกป่าชายเลนบ้านนาในซึ่งอยู่หมู่บ้านสลักเพชรเหนือของเกาะช้างใต้นะครับ
ครับ
สะพานอันนี้นะครับ เป็นสะพานที่สร้าง ในป่าชายเลน เนื้อที่400กว่าไร่
400กว่าไร่เลยนะครับ
ครับ แล้วระยะทางที่เดินเนี่ย ก็700ประมาณ730 เมตร นะครับ
อืม
ก็เป็นสะพานเพื่อการศึกษา ธรรมชาติเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับให้เยาวชนน้องๆหรือนักท่องเที่ยวประชาชนที่สนใจป่าชายเลนได้มาศึกษาธรรมชาติ
ครับ ครับ
นะครับ
ตรงนี้เรียกว่าใหญ่ที่สุดหรือยังครับสำหรับป่าชายเลนตรงนี้
ป่าชายเลนแปลงใหญ่ๆของที่เกาะช้างใต้เนี่ยก็จะมีของที่สลักเพชรตรงเนี้ย400 กว่าไร่แล้วก็มีที่สลักคอกอีก900กว่าไร่
ครับ อืม โอ้โฮที่สลักคอกนี่ 900 กว่าไร่
อันนี้คือแปลงใหญ่ๆครับผม
ครับผมมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับตรง2จุดนี้
มีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าของสลักเพชรเนี่ยจะมีความหลากหลายทางพันธุกรรมพืชมากกว่า
อืม
แต่ของสลักคอกเนี่ยก็จะเป็นประเภทป่าโกงกางแล้วก็มีสัตว์ทะเลมากกว่านะครับ
อ๋อ ครับ ก็เรียกได้ว่าในจุดของสลักเพชรเนี่ย ในส่วนของป่าชายเลนมีความสมบูรณ์ในเรื่องของนิเวศมีความหลากหลายของพันไม้มากกว่าตรงนั้นว่างั้นนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วมันก็เป็นแนวกันคลื่น
อืม
แล้วก็เป็นปอดให้กับคนในเกาะช้างใต้ด้วย
แค่ดูก็สดชื่นแล้วล่ะครับตอนนี้ผมอยากจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างหน้าดูวิวข้างหน้านี่บอกเลยว่าสวยมากเดี๋ยวเราไปสูดอากาศสักครู่นะครับ
ได้ได้ ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับการท่องเที่ยวสไตล์ low carbon นะครับจะไม่ใช่เพียงแค่การพักผ่อนและก็ตักตวงความสุขของคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นครับทุกคนจะได้อิ่มเอมและภาคภูมิใจกับการท่องเที่ยวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการดูแลและก็รักษาสิ่งแวดล้อมครับและที่สำคัญนะครับทุกคนยังจะรู้สึกอิ่มใจครับที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือชาวบ้านนะครับให้มีรายได้มากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบครบรสครับทั้งสุขใจและอิ่มใจสมกับเป็นเกาะช้างต้นแบบ low carbon สู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนครับ กลับมาติดตามรายการ Hello APEC ได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 15:05 น.ถึง 15:30 น.ครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD และคุณจะรู้ว่า APEC เข้าใจได้เข้าใจง่ายใกล้ตัวคุณวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีครับ